สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมจัมโบ้วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องทะเบียนบ้านชั่วคราวสามารถขอไฟฟ้าได้หรือไม่นะครับ ก็ มีเพื่อนๆสอบถามผมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเพื่อนๆมีทะเบียนบ้านชั่วคราวจะขอมิเตอร์ไฟฟ้าหรือจะ ขอขยายเขตแนวเสาไฟฟ้านี่จะทำได้หรือไม่นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับการขอทะเบียนบ้านนะครับเราก็จะต้อง ไปขอกับนายทะเบียนอำเภอนะครับซึ่งก็จะ ออกทะเบียนบ้านให้ปกตินะครับแต่ ทะเบียนบ้านชั่วคราวเนี่ยนายทะเบียนอำเภอเนี่ย จะให้ กรณีไหนบ้างนะครับก็คือกรณีที่อยู่ระหว่าง การสร้างบ้านนะครับหรือว่าสร้างที่พักอาศัยสร้างอาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง นายทะเบียนก็จะออกเป็นทะเบียนบ้านชั่วคราวสองทะเบียนบ้านชั่วคราวที่อยู่ในที่ที่เป็นของเอกชนนะครับก็คือ เป็นที่ของคนอื่นนั่นเองนะครับแต่ว่าเรามาปลูกบ้านในที่ของเอกชนบ้านที่ปลูกอยู่ในที่ป่าสงวนหรือว่าที่ดินที่เป็นสาธารณะนะครับตัวนี้ก็ ไม่สามารถออกทะเบียนบ้านตัวจริงได้นะครับก็ต้องเป็นทะเบียนบ้านชั่วคราวนะครับแล้วทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าทะเบียนบ้านชั่วคราวเนี่ย จะสามารถ ขอใช้ไฟหรือว่าขอใช้ไฟฟ้าได้หรือไม่ ก็คือผมก็จะตอบได้เลยนะครับว่าทะเบียนบ้านชั่วคราวสามารถขอใช้ไฟฟ้าได้นะครับเหมือนทะเบียนบ้านปกติเลย แต่นะครับแต่ แต่นะครับ จะดูเป็นกรณีกรณีไปนั่นเองนะครับเช่นบ้าน ที่กำลังสร้างนะครับบ้านที่กำลังสร้างก็จะต้องมีหมายเหตุจากนายทะเบียนนะครับว่า ออกทะเบียนบ้านชั่วคราว เพราะว่าบ้านนี้กำลังสร้างอยู่ รอออก ทะเบียนบ้านจริง นะครับ สองถ้าอยู่ใน ที่ดินสาธารณะหรือที่ดิน ของหน่วยงานราชการนะครับจะต้องมี หนังสือรับรองจากหน่วยงานราชการนั้นๆนะครับ เพื่อเอามาประกอบในการขอใช้ไฟฟ้านะครับว่า ให้ใช้สิทธิ์ในพื้นที่ของหน่วยงานราชการนั้นๆนะครับ และถ้าเป็น พื้นที่ของเอกชน ก็จะต้อง มีหนังสือยินยอมให้ใช้พื้นที่นะครับหรือว่า สัญญาให้ใช้พื้นที่นั่นเอง ถึงจะสามารถขอใช้ไฟฟ้าหรือว่า ขอขยายเขตหรือว่าขอมิเตอร์ไฟฟ้าได้สรุปอีกครั้งนะครับก็คือ ทะเบียนบ้านชั่วคราวสามารถนำมาขอมิเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าขอไฟฟ้าได้นะครับก็คือมีสิทธิ์เหมือนทะเบียนบ้านปกติทั่วไป เพียงแต่จะ มีเอกสารที่เพิ่มเติม อย่างที่ผมบอกไป เบื้องต้นนะครับหากเพื่อนๆสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับผม สวัสดีครับ